เป๊กสัณณ์ชัยหาลู่ทางเตรียมกลับเข้าประเทศไทย จากกรณีก่อนหน้านี้ที่ทางด้านเป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูลสามีของธัญญ่าธัญเรศได้เดินทางไปอเมริกาเพื่อฉีดวัคซีนโมเดอร์นาซึ่งถือว่าเป็นเข็มที่สามที่เจ้าตัวหลังจากได้รับซีโนแวคทั้งสองเข็มมาครบหนึ่งเดือนและได้ต่อด้วยวัคซีนโมเดอร์นาเป็นเข็มที่สี่และปิดท้ายด้วยการ boost ไฟเซอร์เข็มที่ห้าภายในระยะเวลาทั้งหมดสี่เดือนทำเอาเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย และล่าสุดหลังจากครบภารกิจที่เจ้าตัวตั้งใจทางด้านเป๊กสัณณ์ชัยก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับคุณพ่อสมใจนึกพร้อมแคปชั่นหาหนทางกลับไทยอยู่ลงภูเก็ตว่าจะเอาพ่อขี่เจ็ตกลับกทม ซึ่งงานนี้ก็ต่างมีเพื่อนพ้องร่วมวงการบันเทิงและชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นรอการต้อนรับอย่างมากมายเลยทีเดียว